นะคะ วันนี้เรามานะคะ บ้านสาวปานอีกแล้วนะคะ มาเล่นกับน้องพันเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
พันเอ
สวัส้ดีค่ะแม่บุญหญิง
ย กินข้าวกับอะไรเนาะ
ปลาร้าค่ะ
โอ้น้องพันกินข้าวกับปลาร้านะคะ
กินข้าวกับปลาร้า
วันนี้
นี่ก็จะไปให้
อ
พวก ลุงพลทีมงานช่างนะคะ
ืม เขาก็ทำงานอยู่ตอนนี้
จ้าบ่าวนุบอกพี่ปานทำอะไรมาให้กินหน่อยเหมือนวันนั้นน่ะมีบอกเลยมีถ้าจะกินนะทำมาให้กินเหรอติดใจวันนั้นนะอืม
โอ้โห ปลาร้าตอนๆเลยเนาะ
นั่นแหละ
ระวังเด้อระวังเด้
แม่มาให้กินก่อนนะ
ออืม ระวังเด้อระวังตกเด้ออืมนี่นะคะ น้องพันธุ์ ลูกสาวปานนะคะแม่ถินก็มาเล่นเป็นประจำเนาะอยู่ที่นี่กันนะคะ วันนี้
มา
อืม
จะไป
ไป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  อยู่กับ พันอยู่กับแม่ถินเด้อวันนี้เด้อ
กับน้า กับน้าเรียกว่าน้า
อยู่กับนาถินเด้อวันนี้เด้อ
นะ
<laughs> ให้สาวปานไป เอามะขามไปนะคะ เดี๋ยวก็มาเนาะ นี่เราก็อยู่ด้วยกันที่นี่กันนะคะเนาะอยู่กับลูกสาวปาน
ไป เอามานะคะให้ กินก่อน
อืม ขอบคุณนะคะ มาเล่นกับเด็กนะคะ เด็กพิเศษนะคะ ลูกสาวปานเป็นเด็กน่ารักอยู่เนาะ โอ้กลัวเด้กลัวเจ้าตกเด้ <laughs> อย่าทำแรงเลยเด้อ ฮับบ่ทันเด้จุกลงมานี่เนาะ อืมไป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 กินปลาร้าตอนตอนไป มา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  มากินพี่ ป้ามากินพี่ป้า
ตั้งมา
มามากินอันนี้ป้า กินปลาร้าตอนตอนเนาะอืม กินข้าวด้วยเนาะเอาเอากินข้าวด้วยอ้า
เลี้ยวขาเลยลูก
นี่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  อ้าวนี่ อ้าวกินข้าวเด้ออ้าวกินข้าวเอาป้าน่ารักแท้เนาะ จ้ำจ้ำจ้ำก่อนอ้าม <laughs> เออ นี่นะคะ ไปเล่นนะคะ ตามภาษาเด็กๆเนาะ แล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกัน อืม <laughs> กินปลาร้านะคะ เดี๋ยวจะได้สั่งนะ เอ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 มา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  มากินข้าวอีกมา อืม ฉีกปลาร้าตอนๆกัน มะขามพอดีมันไม่เปรี้ยวแล้ว แล้วเอาข้าวไปให้น้องอีกก่อนเนาะ เอาโทรศัพท์ อ้ำอ้ำอ้ำเด้อ โทรศัพท์ รัดอยู่บ่ เดี๋ยวก็คงจะหยุดแล้ว เอาอีกบ่อข้าวนะ น้องทัด อืม เดี๋ยวให้สาวปานมาก่อน อ้าวเอาปูมาตากแดดแท้ สาวปานมาก่อนนะคะเสียงโทรศัพท์ดังนะ ขอบคุณเช่นกันนะคะมาอยู่กับน้องพันนะคะวันนี้เนาะ กินข้าวอีกไหมลูก กินข้าวกับน้าอีกไหม หืม อิ่มแล้วบ่ อิ่มข้าวแล้วเนาะ มาเล่นกับน้องนะคะวันนี้ก็มานะคะว่า จะมา ถ่ายคลิปที่บ้านลุงนะคะก็เลยมาเล่นกับน้องพันนะคะตอนนี้ก็ลุงก็กำลังทำมันทำไม่ได้เนาะมันแดดร้อนนะคะ เอากินกินกินเอาอีกบ่อข้าวนะ เอาไหม อิ่มแล้วบ่ เอาเอามาเอาข้าวอีกเนาะ เอาข้าวอีก กินแจ่วมะขามนะคะกิน ปลาร้าปลาร้า จะขึ้นไปเล่นนี่บ่ อ้าวนั่งนั่งนั่ง นั่งเลยนั่งเลย <laughs> นั่งเลยนั่งเลย อืม อย่าจนแรงเด้อย่านตก ลูกสาวสาวปานนะคะ มาเล่นกับน้องประจำบ่อยๆอยู่ โอ้อย่าทุนจุนแรงหลาย ย่านมันโลนเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะมาอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ที่บ้านสาวปานนะคะตอนนี้ ไปใช้อย่าเฝ้าไปมาเด้อมาเด้อ มาอยู่กับน้ามา มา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 เนี่ยนะคะเด็กก็วิ่งเล่นนะคะ วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาเนาะ โอ้ยโทรหาสาวปานบ่ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป ปานมันไปเอาอันนั้นไปโชคเมื่อกี้นี้ ฮะ อย่าฝ่าเอาปากมาเด้อมันยังทันมาอยู่ มันไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปมันเอามาหามเด้อเบ้านุ รู้จักเลยเนาะ กินข้าวอีกไหมลูก หนูพัน เอาอีกไหมข้าวนะ หืม อืม <laughs> ยิ้ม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 นี่นะคะ มาเล่นกับลูกสาวปานนะคะ วันนี้ก็นะคะ มันอยู่ที่บ้านก็เนาะไม่มีอะไรถ่ายก็เลยมาถ่ายอยู่ที่นี่นะคะ เล่นไปนะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ เอากินข้าวอีกบ่จะเอาข้าวอีกไหมลูก ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ